สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาหาตัดผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดร้านแล้ว ตัดผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ทางเจ้าของร้านเพิ่นก็ อยากนำหาพี่น้องของเพิ่นเนาะนี่ พี่น้องชื่อแนวใดเนาะนี่
ดาวเรือง
ชื่อดาวเรือง
อยู่ทางประเทศใดเนาะ
ประเทศ สหรัฐ
อยู่ประเทศสหรัฐ
ไปหลายปีแล้ว แต่ว่าบ่เห็นได้โทรมาจักเทื่อ
เอ่อ
แต่ว่าต้องการ
แก้แล้วเปลี่ยนบ่ได้เด้อตัวนี้
โทรหาเพิ่น
แก้แล้วเปลี่ยนบ่ได้ เอาเลยเอาเลย
รู้ข่าวคราวอยากโทรเล่นนำเพิ่น
แต่เก่าบ้านเดิมเพิ่นอยู่ไสเนาะแต่เก่า
โนนฝาย
อยู่บ้านโนนผายเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
เป็นลูกของผู้ใด
ลูกของแม่ เริ่ม พอการ
แม่เฒ่าเริ่มเนาะ
เริ่มแม่กะพอการ
พอการ
ผู้ถามข่าวหานี่ชื่อใด
ชื่อเขืองคำ
เรืองคำคน
นามสกุลวันสา
คนวรรษา
อยู่บ้านโนนฝาย
โดย เป็นญาติพี่น้องแบบใดกันเนาะกับผู้อยากถามข่าวหา
พี่น้อง ลูกละสาว ลูกละสาว
อ๋อเป็นลูกของน้าสาว
ลูกของละสาวเริ่ม แต่คิดฮอดคิดถึงนะอยากให้เพิ่นโทรหาแหน่อยู่ในคลิปของ อยู่ในอันนั้นเฟซของ ข้าน้อยเองก็ว่าชื่อว่า วันอันนั้นหยังก็ วันสาวันสา
ใช่มีมีโทรศัพท์อยู่บ่เปิดขึ้นมาเบิ่งดูมันลังเถื่อวายหลายวันซาไหน
อันนี้ก็แม่นรูปเฟซของเพิ่นเนาะ พิมพ์เข้าไปสิเห็นดอกชื่อคำวรรษา เพิ่นก็ขาดการติดต่อกันมาหลายปีเพิ่นประกาศหาพี่น้องทางพู้นแหละทางไกล
อันนี้ประกาศหา อ้ายดาวเรืองเนาะขออนุญาตเอิ้นอ้ายเด้อเนาะ
แม่นละ
อ้ายดาวเรืองอยู่ทางประเทศอเมริกา
ชื่อดาวเรืองเนาะ
ถ้าว่ารู้จักคนในรูปภาพนี้เนาะเป็นญาติพี่น้องกันให้ติดต่อมาทางเฟซเพิ่น เฟซที่เอาแจกไปบางใดนี่ล่ะเนาะ
บางเทื่อก็ฮอดว่ะ
ฮอดคันเขาเจ้าเขาเบิ่งจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปตืมอีกแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อลุงนี่เพิ่นอยาก อ่าติดต่อกับพี่น้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นนั้นชื่อดาวเรืองเนาะเป็นผู้ชายบ้านเก่าบ้านเดิมของอ้ายดาวเรืองหั้นสิขออนุญาตเอิ้นอ้ายเด้อแม่นอยู่บ้านโนนผายเมืองสองคอน
แขวงสะหวันนะเขต
แขวงสะหวันนะเขตเพิ่นหั้นเป็นลูกน้าสาวของ
เริ่ม
พ่อลุงผู้นี้เนาะ
เออ
เป็นลูกน้าสาวของผู้ลุงผู้นี้ อั่นคือว่า เว้าง่ายง่ายก็คือเพิ่นเป็นลูกเอื้อยลูกน้องกันหั้นนะ และทั้งพ่อลุงนี่เพิ่นอยาก อ่ารู้ข่าวรู้คราวเพราะว่าบ่ได้ติดต่อกันมาหลายปีแล้ว เนาะ เออแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตื่มถ้าว่าอ้าย อ่าบุญอิหยังเกาะดาวเรืองเนาะ ได้เบิ่งได้ชมถ้าว่ารู้จักกันกับพ่อลุงผู้นี้นะในรูปภาพนี่ล่ะก็ กรุณารบกวนติดต่อมาทางเฟซของเพิ่นแหน่เด้อเฟซเพิ่นก็คือบอกไปในเบื้องต้นนั่นล่ะ เอาขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี